สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมหมอเจนะครับ ยินดีที่ได้มาในวันนี้นะครับและขอบคุณที่เชิญมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องของสิ่งที่ต้องรู้ในห้องฉุกเฉินนะครับ มาดูเคสแรกเลยนะครับ รูปนี้เป็นรูปที่ผมวาดขึ้นมาเองนะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปของมือใช่ไหมครับ ในระหว่างนี้ถ้าทุกท่านมีความเห็นอะไรก็สามารถส่งมาได้นะครับ ผมเห็นมีคอมเมนต์ให้อ่านด้วยนะครับ เหมือนตอนที่เราทำไลฟ์ในเพจนะครับใช่ไหมครับ อาจารย์ก็มีให้อ่านได้ด้วยนะครับ อันนี้คือรูปมือนะครับที่ผมวาดดูออกไหมครับว่าเป็นอะไร อันนี้ก็คือมือมันโดนยางมะตอยราดนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่มีคนเขาส่งมาหาผมนะครับ ประมาณสัก2 เดือนที่แล้วมั้งครับ มีเหตุการณ์ที่ว่า คนงานเขาโดนยางมะตอยราดทั้งตัวครับ แต่ปัญหาคือพอโดนยางมะตอยราดทั้งตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจะปฐมพยาบาลยังไงเขาก็ถามมาว่าควรทำยังไงนะครับ จริงๆถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ปกติเราเคยเจอแต่พวกน้ำร้อนลวกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพวกยางมะตอยเนี่ยถามว่าถ้าหากว่าเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลชุมชนก็มีโอกาสเจอเคสแบบนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามือมันไหม้ครับลอกไปหมดเลยครับ หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ หลักการสำคัญของไม่ว่าจะโดนน้ำร้อนลวก หรือว่าโดนสารที่เป็นยางมะตอยเนี่ย ก็ต้องทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ หลักการก็คือว่าพอโดนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเย็น อย่างเช่นใช้น้ำเย็นนะครับราดลงไปหรือว่าเอามือจุ่มลงไปในน้ำเย็นนะครับ บางตำรานี้เขาให้เอาเป็นน้ำแข็งนะครับ จุ่มลงไปนานนะประมาณเกือบ 20 นาทีครับ เพราะว่าอะไรนะครับเขาจะได้ลดความร้อนลงนะครับ อย่างเงี้ยเพราะว่าตัวของยางมะตอยเนี่ยมันมีความร้อนสูงนะครับ มันยังคงทำลายผิวหนังอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันร้อนมากเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวหนังลงไปลึกมาก มาดูในรูปนี้นะครับ รูปนี้มีเนื้อหาอะไรที่ซ่อนอยู่นิดนึงนะครับ เห็นตรงผิวสีแดงไหมครับ อาจจะพูดถึงเรื่องของ skin burn นะครับ ว่ามันมีกี่ชั้น เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูต่อไปนะครับ การไหม้ของผิวหนังเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสัก 3 ชั้น หรือว่า 4 ชั้นก็ได้ มาดูในรูปนี้ก่อนนะครับ อย่างชั้นแรกเขาเรียกว่า first degree burn ใช่ไหมครับ คือเอาหมายเรื่องของแผลไฟไหม้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ความลึกแต่ละชั้นแต่ละระดับ เรื่องของ การที่ยางมะตอยไหม้เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ first degree burn ก็หมายถึงเหมือนพวก แดดเผาอะครับ อย่างช่วงที่ผ่านมาเราไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหมครับ ไปเล่นสงกรานต์ก็จะมีแดดเข้ามาเผาทำให้ผิวหนังแดงได้แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่า second degree burn เนี่ย second degree ก็ลงลึกอะครับ จะเห็นว่าผิวหนังเริ่มเป็นสีแดง อย่างที่เห็นในรูปนี้ครับ ผมว่าสีชมพูออกมาก็มันลงลึกอะเป็น second degree second degree burn ระดับที่2เนี่ยอาจจะมีแบบพุพองเกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ระดับที่ 3 มันก็จะสุกขาวตรงนี้ครับ บริเวณนี้ผมจะระบายสีขาวนิดนึง ก็คือเป็นสีที่มันไหม้ เหมือนเวลาที่เราไปกินหมูกระทะครับ แล้วมันสุกลึกอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบ third degree burn นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มีคำว่าสวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อันนี้นะ สรุปนะครับ เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าเวลาที่มีแผลไฟไหม้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนลวก หรือว่าเป็นยางมะตอยหรืออะไรพวกนี้ หลักการสำคัญก็คือต้องทำให้มันเย็นก่อนนะครับ โดยการใช้น้ำเย็นน่ะราดไปที่แผลหรือว่าจุ่มมือลงไปในน้ำเย็นเนี่ย จนกระทั่งมันเริ่มเย็นนะครับ จุ่มนานประมาณ 30-40 นาทีก็มีนะครับทำให้มันเย็นก่อน จากนั้นก็ดูเรื่องของ ABC นะว่าแบบหายใจดีไหมสำลักควันหรือเปล่าอย่างเคสนี้นอกจากที่มือยังมีอีกนะครับ ปรากฏว่ายางมะตอยเนี่ยราดทั้งหน้าเลยครับ คนไข้ก็สำลัก ควันยางมะตอยด้วย คือยางมะตอยมันมีไอนึกออกไหมครับ ไอของมันเนี่ยเข้าไปในปอดด้วย ก็ทำให้แบบหลอดลมมันมีความไหม้ด้วย อย่างเคสแบบนี้ก็ต้องอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ พอได้นะครับ มีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับพอต่อมานะครับ ยังไม่จบครับ เคสนี้มาห้องฉุกเฉินแล้ว ปรากฏว่าสมมุติว่าผมให้ว่าคนไข้อาการดีแล้วกันครับ ปัญหาที่2คือถ้าหากว่าเราเป็นพยาบาลเป็นคุณหมอฝึกหัดใช่ไหมครับ เราจะเอายางมะตอยออกยังไงครับใช่ไหมมันติดที่ผิวหนังนี่มันจะดึงไม่ออก ทีนี้การที่เอายางมะตอยออกมันก็มีหลักการหลายอย่างนะครับ เราควรจะใช้สารที่เป็นพวกน้ำมันนะครับ น้ำมันในการเอาออก ถ้าในตำรานะครับ ลองคิดดูนะครับ ว่าในห้องฉุกเฉินเรามีน้ำมันอะไรบ้าง นึกออกไหมครับ ในห้องฉุกเฉินมีน้ำมันอะไรบ้าง มีท่านไหนลองตอบได้ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันบางคนก็บอกว่าใช้ตัว ขี้ผึ้งป้ายตาครับเขาเรียกว่าเทอราไมซินหรือว่าคอแรมใช่ไหมครับ ซึ่งสารตัวนั้นน่ะมันจะมีความมัน มันก็สามารถมาถูผิวเพื่อให้ยางมะตอยมันออกมาได้นะครับ แต่ปัญหาคือเทอราไมซินกับคอแรมมันก็แพงอยู่ใช่ไหมครับ ใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้กี่หลอดเนี่ย10หลอดเนี่ยแพงมาก อย่างที่2ก็น้ำมันธรรมดา น้ำมันพืช น้ำมันมะกอกก็ได้นะครับ น้ำมันมะกอกก็ใช้ในการล้างได้ น้ำมันพืชก็เอามาล้างได้นะครับ อย่างที่3ก็อาจจะเป็นพวก เนยครับ มีงานวิจัยว่าใช้เนย แต่มันก็เย่ครับในห้องฉุกเฉินเราจะไปหาเนยที่ไหนใช่ไหมครับ อะไรก็ได้ที่มีความมันก็เอามันออกได้ หรือว่าเป็น baby oil ครับ น้ำมันจอร์นสันน่ะ Baby Johnson ก็สามารถเอาพวกไอเนี้ยออกไปได้เหมือนกันนะครับ ใช้อะไรที่มีความมันนะครับ ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ น้ำมันมะกอก ใช่ เราอาจจะซื้อที่ร้านสะดวกซื้อนะ เอามันออกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลังจากที่ถูเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับ คือยางมะตอยมันจะละลายกับน้ำมันมันก็หลุดได้ แต่ว่าสำคัญคืออย่าดึงนะ อย่าลากนะครับ เพราะว่าการดึงเนี่ยยางมะตอยมันติดไปถึงผิวเลยครับ การกระชากเนี่ยมันจะทำให้ผิวหนังหลุดออกมาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้นะครับ นี้วันนั้นเดือนที่แล้วผมมีโอกาสไปที่มหาลัยขอนแก่นไปเจออาจารย์ถาที่เป็น toxico อาจารย์ถาดูแลเคสนี้อยู่นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าการที่เราใช้หลักการเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับ ใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันพืช หรือว่าน้ำมัน baby oil ในการล้างเนี่ยส่วนใหญ่ 80% ก็ออกนะครับ อย่างเงี้ยก็อาจจะออกไปหมดแหละครับ แต่อาจจะเหลือแค่เศษเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ออก ซึ่งถ้ามันไม่ออกจริงก็จะมีน้ำยาอื่นนะครับเขาเรียกว่า Tween 80 ชื่อไม่ค่อยคุ้นนะครับ มันเป็นน้ำยาที่เขาใช้ในห้องปฏิบัติการแลบนะครับ ไปเกี่ยวกับพยาธิสักอย่างเนี่ย ก็อาจารย์ก็ไปขอจากภาควิชามา แล้วก็มาล้างให้สะอาดนะครับ อันนี้มันก็เป็นขั้นสูงนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามหลักการเบื้องต้นเนี่ย เราคงไม่สามารถจะหาน้ำยา Tween 80 ได้นะครับ เราก็ใช้น้ำมันมะกอกหรือว่า oil ธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสแรกนะครับ เดี๋ยวรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปที่ล้างมือนะครับ ผมวาดรูปเลียนแบบมา ก็คือเป็นมือข้างหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นมือของคนที่โดน ยางมะตอยอะครับ แล้วก็เขาใช้เนยในการถูนะครับ มีคำถามครับ ในเมื่อทุกท่านยังไม่ถามผมให้ผมถามก่อน ถามแล้วคำถามแรกก็คือว่าเมื่อโดนแผลไฟไหม้คำถามนะครับข้อ1เมื่อโดนแผลไฟไหม้หรือว่าน้ำร้อนลวกเนี่ยเราควรจะต้องมีการปฐมพยาบาลยังไงครับ ตอบได้ไหมครับ ข้อที่1ให้เลือกครับเอามือจุ่มน้ำอันที่2เอามือจุ่มน้ำแข็ง ครับภาพสวย <laughs> เอามือจุ่มน้ำจุ่มน้ำแข็งครับคำตอบก็คือว่าเมื่อเราโดนแผลไฟไหม้นะหลักการแรกก็คือจุ่มน้ำเลยครับทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ จุ่มน้ำแข็งจุ่มน้ำแข็งเนี่ยครับในกรณีที่เป็น ยางมะตอยเนี่ยเขาแนะนำให้ทำการจุ่มน้ำแข็งก็ได้นะครับเพราะว่า ยางมะตอยมีความร้อนเยอะครับอาจารย์หมูมันต้องแบบ200-300 องศานะ เราต้องทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุดแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นน้ำร้อนธรรมดาเนี่ยน้ำร้อนแบบในแก้วกาแฟเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำให้ถึงขนาดแบบน้ำแข็งนะครับเพราะว่าน้ำแข็งมันก็ไหม้ได้นะคำถามที่2นะครับมาลองมาตอบคำถามกัน ใช่ครับ1และ2จุ่มน้ำเย็นก็ได้ครับ คำถามที่2ถ้าหากว่าโดนยางมะตอยราดที่มืออย่างเงี้ยครับเราควรจะใช้อะไรล้างครับ ข้อ1เป็น น้ำมันมะกอกครับข้อ2น้ำมันสนครับน้ำมันมะกอกไหมข้อ2น้ำมันสน <laughs> มีคนตอบข้อ1ครับน้ำมันอะไรก็ได้นะครับเฉลยครับเก่งมากเลยครับน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกก็ได้ baby oil ก็ได้นะครับเทอราไมซินคอแรมก็ได้แต่สิ่งที่ห้ามทำเลยคือน้ำมันสนนะครับอันนี้มีจริงๆนะครับอาจารย์ในเพจอะพอผมโพสต์ไปนะก็จะมีคนตอบว่าน้ำมันสนบ้างเบนซินบ้างทินเนอร์บ้างคือไอ้นั่นพวกนั้นมันล้างได้นะครับแต่ว่ามันใช้กับคนไม่ได้นะอาจารย์อย่างเช่นแบบ แผลเราเห็นแผลไหมแล้วเราเอาทินเนอร์ไปราดนะครับทินเนอร์มันซึมเข้าไปในผิวหนังนะคนไข้จะรับพิษจากทินเนอร์แทนนะครับนี่ก็เป็นรูปต่อไปนะครับทีนี้เรามาดูต่อไปดีกว่ามาดูในสไลด์นะครับในสมองเวลาดู CT ดูยังไงครับครั้งแรกเนี่ยเคยได้ยินพวก epidural hematoma ใช่ไหมครับ subdural แล้วก็ subarachnoid hemorrhage แต่ข้อสำคัญก็คือว่าแล้วพวกนั้นมันคืออะไรนะครับ ดูในตรงสมองนะครับ ตรงนี้ครับคือกะโหลกอ่ะคือตรงด้านบนสุดเป็นหนังศีรษะครับตรงนี้เขาเรียก galea ครับ galea คือหนังศีรษะคือสิ่งที่มันหุ้มกะโหลกไว้ครับอันนี้สำคัญผมเล่าให้ฟังตรง galea เนี่ยเลือดออกเยอะมากเลยครับเวลาที่เคยเห็นคนไข้ที่โดนมีดฟันไหมที่หัวครับหรือว่ารถชนที่ศีรษะหรือว่าเงี้ยมีแผลเลือดแล้วก็สำคัญเนี่ยคนไข้ที่มีเลือดออกควรจะต้องห้ามเลือดนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับอาจารย์ผมเจออยู่เคสหนึ่งเป็นคุณผู้ชายอายุประมาณ50ปีอ่ะคุณลุงโดนรถชนนะครับพอมาถึงเนี่ยก็แบบไม่เห็นแผลเลยครับดูดีอ่ะแต่ว่าชีพจรช้านะ50พอสักพักหนึ่งครับ50แล้วก็40แล้วก็20แล้วก็ arrest หัวใจหยุดเต้น เราก็ทำตามปกติครับใช่ไหม A B C ดูแลคออัลตราซาวด์ปอดอะไรเอ็กซเรย์เต็มที่ครับแต่แล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือตอนนั้นที่ทุกคนแบบจะเรียกว่าอาจจะหลงลืมหรือพลาดไปนะครับหลังจากที่ arrest ก็เริ่มปั๊มหัวใจ สังเกตสิ่งหนึ่งครับเลือดเต็มพื้นเลยครับ เลือดมาจากไหนก็ไม่รู้ครับแล้วก็ขาก็ไม่หักแขนก็ไม่หักปรากฏว่าเลือดก็มาจากหัวนี่แหละครับจริงๆหัวทางกู้ชีพเขาก็พันผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะเขาก็เอา EB พันรัดเรียบร้อยครับอีกส่วนหนึ่งที่เราลืมคือดูด้านหลังนะครับบางคนมีแผลที่หลังเลือดก็ออกได้แต่ว่าคือหลังไม่มีแต่ว่าหัวเนี่ยแล้วก็ผ้าก๊อซเนี่ยชุ่มมากเลยครับมีคำคำหนึ่งในหลักการของ ATLS ใช่ไหมครับอาจจะได้เรียนนะครับหลักการที่ กู้ชีพอุบัติเหตุขั้นสูงเขาดูพูดถึงคำว่า exsanguinate ใช่ไหมครับ bleeding อะเลือดออกที่แบบเยอะมากเนี่ยโอกาสตายซึ่งเลือดออกปริมาณเยอะต้องห้ามเลือดผมจะบอกแค่นี้แหละครับว่าตรงเนี้ย subgaleal galeal คือหนังศีรษะข้างบนเนี่ยมัน bleed เลือดออกเยอะมาก สุดท้ายเคสนั้นก็คือต้องแกะผ้าออกนะครับแล้วก็เย็บนะครับคือเราอย่าคิดว่าการที่ห้ามเลือดคือการกดอย่างเดียวนะหนังศีรษะมันออกเยอะครับไม่ไหวจริงก็ต้องเย็บนะครับเย็บแบบว่าเหมือนเย็บกระสอบครับรีบเย็บเร็วๆแล้วก็เอาไหมมัดเนี่ยเพื่อให้มันอยู่นะครับเคสนั้นก็รอดนะครับปรากฏว่าพอหลังจากเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเลือดมันก็หยุดแล้วเราก็ให้เลือดคนไข้ จะเห็นว่าเหตุที่คนไข้เสียชีวิตในตอนนั้นเนี่ยมันเกิดจากการเสียเลือดที่หัวนะครับตรงผิวหนังนี่เองมันออกเยอะนะครับ ก็คือตรง galeal นะครับถัดมานะครับก็คือส่วนที่ dura เห็นไหมครับ dura จะมี2ชั้นแต่เราไม่ต้องสนใจก็ได้ครับตรงนี้คือเนื้อสมองนะครับส่วนตรงนี้ก็เรียกว่า dura mater ครับคำว่า dura หมายถึงคำว่าหนา dura มีความว่าหนา mater แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ mater ก็หมายถึงแม่ครับ dura mater ก็หมายถึงเหมือนคุณแม่ผู้โอบอุ้มครับมันจะเป็นเนื้อเยื่อที่โอบอุ้มสมองเอาไว้ครับ dura mater หนาที่สุดนะครับถ้าผมว่าในรูปนี้อาจจะดูยากนิดนึงก็จะเป็นสีฟ้านี้พยายามวาดให้เหมือนแวนโก๊ะสีฟ้ากับสีเหลืองมันรวมกันนะครับ dura 2ชั้นรวมกันอย่างนี้นะครับ dura แล้วก็นี่เป็นเนื้อสมอง จะเห็นว่า dura มีความหนาคือ dura mater มี2ชั้นนะครับมีชั้นสีฟ้ากับชั้นสีเหลืองเอาภาษาอังกฤษนะครับ dura mater มี2ชั้นเรียกว่า outer กับ inner เอาภาษาผมนะครับ dura มี2ชั้นคือสีฟ้ากับสีเหลืองมันรวมกันนะครับทีนี้ใต้ต่อ dura มีอันนึงคือเส้นเลือดดำ กับเส้นเลือดแดงชื่อว่า middle meningeal ครับ middle แปลว่าตรงกลาง meningeal ก็แปลว่า เยื่อหุ้มสมองครับอันนี้ก็คือตรงทัดดอกไม้ครับนึกออกไหมเคยได้ยินคำว่าทัดดอกไม้ไหมครับอาจารย์เขาบอกว่าแบบว่านักมวยเนี่ยเตะทัดดอกไม้อะตายนะครับเตะตรงนี้ ก้านคอก็ตายอยู่แล้วนะเตะทัดดอกไม้เนี่ยตายนะครับเพราะว่าแต่ไม่ตายเลยนะครับตายทีหลัง ด้วยเหตุตรงนี้ครับเส้นเลือดตรงนี้ครับที่ตรงกลางเนี่ย middle meningeal นะครับ middle ก็คือตรงกลาง meningeal อยู่ตรงทัดดอกไม้ตรงหูพอดีเลยครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราผ่ากะโหลกออกไปนะจะเจอเส้นเลือดตรงนี้ครับมันอยู่ใต้ต่อ dura ครับนึกออกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนไข้โดนต่อยครับโดนเตะที่เท้าหรือว่าอุบัติเหตุกระแทกตรงนี้ครับแรงๆแล้วก็มีฐานกะโหลกแตกแล้วก็เส้นเลือดตรงนี้ฉีกครับพอเส้นเลือด dura มันฉีกขาดตรงนี้ครับเกิดอะไรขึ้นนะมันก็จะเกิดก้อนเลือดขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเกิดก้อนเลือดทีนี้ก้อนเลือดมันจะไปไหนฮะเดี๋ยวผมจะโยงไปว่าดูเอ็กซเรย์มันจะง่ายขึ้นก้อนเลือดมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะมันโตทะลุ dura ไม่ได้นะเพราะ dura มันหนามันก็ลงข้างล่างครับแล้วก็ลักษณะมันก็จะกลมๆเขาเรียก epidural hematoma อะไรเอ่ยดูออกไหมครับ มันเป็นแบบ lens shape ใช่ไหมครับ เป็น epidural hematoma ที่ดู CT เอ็กซเรย์สมอง หลายท่านเป็นพยาบาลใช่ไหมครับ บางทีอาจจะดู <laughs> เอ็กซเรย์ไม่ค่อยเป็น เอ็กซเรย์แบบนี้นะครับ ก็คือ ตรงสีขาวนี่คือกะโหลกนะครับผม ครับ สีขาวนี่คือกะโหลกนะ ขาวบางๆนะครับ แล้วก็สีนี้ก็คือเนื้อนะ เวลาดูเอ็กซเรย์เราจะแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งของเนื้อสมองดูซ้ายขวาเท่าๆกัน แล้วก็ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ย้อมสีอะครับ แต่ว่าเห็นสีขาวขึ้นมา เห็นไหมครับ ลักษณะนี้เป็นก้อนอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นเลือดนะครับ แล้วก็เห็นความแตกต่างของสีใช่ไหมครับ เหมือนเราเวลาที่เราวาดรูปเราจะเห็นสีไม่เท่ากัน อย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นสีเทาเทาใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสีออกเทาดำนะครับ จะเห็นว่าสองสีไม่เท่ากันแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าเลือดมันกำลังออกไม่เท่ากันนะ จุดที่เป็นสีดำๆหน่อย อย่างเช่นเทาเทาดำๆเกรดเนี่ยครับ เทาดำๆตรงส่วนเนี้ยก็จะเป็นเลือดที่มันออกไปแล้วอ่ะ อย่างเช่นมันออกเมื่อสัก10นาทีแล้วมันก็แข็งไปแล้วครับ ส่วนสีขาวนิดนึงก็เป็นเลือดที่มันยัง active ยังออกอยู่ สรุปว่าเอ็กซเรย์นี้อ่านว่า epidural hematoma นะครับ ก้อนเหมือนกับลูกมะนาว epidural hematoma เวลาดูเสร็จเราไม่ใช่สบายใจแค่นี้นะครับ เราก็ต้องดูว่ามันกดเบียดไปถึงไหนบ้าง จะเห็นไหมครับว่าผมให้ลากแกนตรงกลางใช่ไหมครับ ตรงกลางตรงนี้ครับ ลากแกนตรงกลาง แล้วจะเห็นว่ามันเบียดสมองไปทางด้านขวาใช่ไหมมันเบียดไปทางด้านขวา พอดูออกใช่ไหมครับ epidural เล่าเคสให้ฟัง ผมเคยเจออยู่เคสหนึ่งเป็นคนไข้ถูกตีทำร้ายร่างกายในงานลอยกระทงนะวัยรุ่นก็ตีกันครับ พอตีกันเสร็จเนี่ยมีเลือดตรงนี้ก็มีแผลตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับอาจารย์แล้วก็มาห้องฉุกเฉินก็เย็บแผล เย็บเสร็จเนาะคืออันนี้พูดได้นะพูดได้สิครับ ในอดีตสมมติว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ในตอนดึกๆเนี่ยบางโรงพยาบาลชุมชนในประเทศหนึ่งเขาจะให้พยาบาลเย็บแผลเพราะว่ามีคุณหมอน้อย มันก็อันนี้เป็นเหตุสมมุติมันเป็นเหตุสมมุตินะครับ สมมติดึกคืนนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่คุณหมอไม่ได้มาเย็บแผลตอนกลางคืนนะครับ อาจจะเป็นสักตี 2นะเหตุการณ์สงกรานต์ปรากฏว่าตีที่หัวมาที่เนี่ยครับ แล้วก็มีเลือดออก เราเป็นพยาบาลจบใหม่ก็ได้ครับ ก็เย็บแผลครับก็เย็บเย็บเย็บเสร็จปุ๊บก็จะให้นอนโรงพยาบาลถูกต้องไหมครับกำลังจะโทรบอกคุณหมอให้นอนโรงพยาบาลคนไข้ไม่นอนหรอกครับ เมาอ่ะเขาจะขอไปแจ้งความก่อน คนไข้ก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เราเป็นพยาบาลน้องใหม่เราก็ไม่กล้าโทรหาหมอใช่ไหมครับ คุณหมอก็แบบไม่อยากจะรับสายตอนตี 2ด่าแน่โรงพยาบาลเล็กๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยปล่อยให้คนไข้ ไปแจ้งความให้เซ็นปฏิเสธรักษา เพราะว่าเป็นแบบเหมือนใบศักดิ์สิทธิ์อะเซ็นเสร็จก็จบอะครับ ปรากฏว่าไปถึงที่สถานีตำรวจก็ไปแจ้งความนะครับ พอสักพักนึงเนี่ยเราก็เป็นพยาบาลเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ คนไข้ก็กลับมาครับ ถูกหิ้วมาครับหมดสติไม่รู้ตัวตำรวจหิ้วมาส่ง ครับ แล้วก็สุดท้ายไปเอ็กซเรย์สมองก็เจอภาวะเนี่ยครับที่เรียกว่า epidural hematoma คำถามคือว่าเหตุการณ์แบบนี้ครับมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ มีใครตอบได้ไหมครับ เหตุการณ์แบบนี้ครับมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไร หลังจากที่โดนบาดที่ทัดดอกไม้นะครับเย็บแผลเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ได้เอ็กซเรย์สมองครับไม่ได้อาการดูดีอ่ะดูดีเลยครับถึงขนาดให้เซ็นใบปฏิเสธแล้วก็ไปสถานีตำรวจได้เหตุการณ์แบบนี้จริงค่ะไม่สมมุติ <laughs> เหตุการณ์สมมุติครับเหตุการณ์นี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ ผมให้คำใบ้นะครับก่อนที่จะไปต่อไป มันขึ้นต้นด้วยตัว L ครับ Head injury เก่งมากเลยครับเหตุการณ์นี้เรียกว่า lucid interval นะครับเป็นลักษณะเฉพาะมากแล้วก็พลาดบ่อยมากในห้องฉุกเฉินนะครับ lucid หมายถึงช่วงที่มันหายไปครับ lucid interval ช่วงที่มันหายไปช่วงที่ดูดีครับ lucid ก็เหมือนแบบเหมือนพระจันทร์เหมือนดูเฉิดฉายครับเรื่องที่แบบดูดีอ่ะ เหตุการณ์แบบนี้พบมากครับก็คือหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยปุ๊บคนไข้ยังดูดีครับยัง lucid แล้วก็ในภายใน6ชั่วโมงเนี่ยคนไข้ก็จะแย่ลงถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ผมว่าหลายท่านคงทราบนะครับ lucid มันเกิดขึ้นจากตอนที่แรกๆเนี่ย จำเส้นเลือดได้เนาะตรงทัดดอกไม้ครับมันเพิ่งแตกครับพอเส้นเลือดเพิ่งแตกเนี่ยก็จะเกิดก้อนเลือดเล็กๆอ่ะไม่ใหญ่มากครับเล็กๆกระจิ๋วหลิวอ่ะเล็กๆเล็กๆไม่ใหญ่นะครับจากนั้นเนี่ยพอไอ้ตอนที่ก้อนเลือดเล็กๆเนี่ยคนไข้ก็มาที่โรงพยาบาลนะมาให้เราเย็บแผลใช่ไหมครับแล้วก็โวยวายไม่นอนไม่นอน อันนี้คือ lucid จากนั้นเนี่ยพอเขาไปโรงพยาบาลไปสถานีตำรวจก้อนมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับพอมันใหญ่อย่างในรูปนี้มีหลายท่านเห็นไหมครับว่ามันกดเบสสมองเห็นนะครับจะเห็นว่าตรง ส่วนกลางของสมองเนี่ยมันเบี้ยวไปทางขวาแล้วครับเนี่ยก็แปลว่ามันมีการกดของเนื้อสมองด้วยลักษณะนี้พอกดเนื้อสมองมันกดลงมาที่ก้านสมองด้วยคนไข้ก็หมดสตินะครับเคสแบบนี้ก็ต้องเอาไปผ่าตัดนะ lucid interval ถามว่ามันมีข้อน่าเสียดายยังไงคือถ้าเรามาฟังวันนี้นะครับแล้วก็แบบเอ๊ะตระหนักเลยครับว่าแผลที่ทัดดอกไม้เนี่ยครับแล้วก็คนไข้ดูดีเนี่ยอุบัติเหตุทางศีรษะเนี่ยบางครั้งดูดีอ่ะไม่ได้ปล่อยเขากลับบ้านนะครับอาจจะต้องให้นอนโรงพยาบาลหรือว่าถ้าให้กลับบ้านก็ต้องให้คำแนะนำสังเกตอาการให้ดีนะระวังอย่าพลาดเรื่อง lucid interval นะครับแล้วก็ถ้ามันแย่อย่างเงี้ยผ่าตัดไปก็ไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวจะไปต่อไปนะครับมีคำถามครับรูปนี้ยังสวยเราต้องเก็บทุกรายละเอียดเห็นอันนี้ไหมครับอันนี้ก็เป็น เลือดออกในสมองเหมือนกันเห็นไหมครับที่ฝั่งด้านขวามือดูออกนะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเป็นเลือดมันจะออกสีขาวอะครับขาวๆคุณเนี่ยขาวตรงนี้ก็เป็นตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่มีการกระแทกถูกต้องไหมครับอาจจะโดนตีที่นี่แต่ปรากฏว่ามีรอยช้ำที่นี่ด้วยนะครับหรือกระชากสักอย่าง คำถามคือว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ได้ตอบว่า hematoma นะครับมันมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษครับ ขึ้นต้นด้วยตัว C ครับเดี๋ยวค่อยมาตอบถ้ามีใครตอบงั้นไปต่อไปนะครับอันนี้ติดไว้เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ ก็เลือดตัวนั้นขึ้นต้นด้วยตัว C ครับ มีชื่อเรียกไปสไลด์ถัดไปนะครับ ทำยังไงเนาะ ทางนี้ดีกว่าครับไม่เป็นไรครับนี่ผมให้ดูรูปนี้กัน มีท่านใดตอบได้ก็ตอบนะครับ ดูในรูปนี้นะครับจะเห็นว่าผมวาดเอาไว้เห็นไหมนี่คือ epidural hematoma ครับ จะเห็นว่าส่งตรงนี้ตรงสีขาวๆที่ผมว่าตรงนี้คือ dura ครับ เปิดสมองมา dura แล้วก็มีเลือดตรงนี้ครับ เลือดที่อยู่เหนือ dura เรียกว่า epidural epidural มันไปไหนไม่ได้อะครับ มันออกไปข้างบนไม่ได้ เพราะว่ามันติดกะโหลก มันก็เลยต้องลงล่าง พอลงล่างมันก็เลยเป็นก้อนเหมือนกับวงกลมครับ epidural มันติด dura ครับ มันก็เลยต้องเป็นก้อนที่เป็นวงกลม เหมือนลูกมะนาวครับ ครับ อันนี้นะ นี้ตอบได้ไหมครับ ยังไม่มีท่านใดตอบ เขาเรียก countercoup อะครับ countercoup lesion เวลาที่กระแทกของสมองอีกสมองอีกด้านนึงถูกกระชากด้วยครับ กลไกอันนี้อาจ ไม่แน่ใจว่านี้โดนตีหรือโดนกระชากนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีการกระแทก คือการกระแทกของสมอง คือนึกถึงส้มใบหนึ่งครับ พอกระแทกด้านหนึ่งสมมติว่าด้านนี้กระแทกนะปึกมันอีกด้านหนึ่งถูกกระชากด้วยครับ กระชากของสมองนะครับ ผมไม่แน่ใจกลไกนะครับ ต้องถามว่าเขาโดนอะไรมา แต่คิดว่า ฝั่งนี้อาจจะโดนกระแทกหรือกระชากสักอย่างครับ มันถูกสองฝั่งพร้อม ๆ กันนะเขาเรียกว่า countercoup นะครับหมายถึงฝั่งตรงข้าม ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ดูเอ็กซเรย์ครับ ถ้าเห็นเลือดออกอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ย happy นะ เราเห็นเลือดเราอาจจะดูฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ว่ามันมีรอยการกระชากกระแทกอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า แล้วเห็นตรงนี้ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า subarachnoid hemorrhage นะครับ เป็นเงาจางๆ cerebral hematoma ใช่ใช่ครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่เรียกว่า countercoup นะ พอตามทันนะครับ ผมรูปนี้มีใครตอบได้บ้างครับ